ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะคลิปนี้ตีก็จะพาทุกคนมากินย่าง อ่าซี่โครงหมูนะคะวันนี้ไม่ได้มาเป็นแผ่นนะคะวันนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้มาเป็นแผ่นพอดีไปซื้อมันฝนตกนะคะไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไรมากินนะคะก็เลยไปซื้อซี่โครงหมูเป็นแพ็คที่เขาสับมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะคะแมงเม่าก็ตกลงตายใส่นะ วันนี้แมงเม่าออกนะคะทุกคนนี่ค่ะอันนี้ก็จะได้เป็นข้าวสวยนะคะแมงเม่าลงตามจานเนี่ยกับข้าวตีแล้วนี่ค่ะ <laughs> นะคะทุกคนแมงเม่าลงนะคะ นะคะ พอดีฝนตกนะคะฝนตกแมงเม่าก็ออกนะคะนะคะแมงเม่าบินเต็มเลยนะคะนะคะ โอ้โห สงสัยจะได้กิน วันนี้จะได้กินข้าวกับแมงเม่าซะแล้วนะคะนะคะ ดูนะคะแมงเม่าทั้งนั้นเลยนะคะ นะคะแมงเม่าออกนะคะ นะคะ จานข้าวก็เต็มนะหล่นปีกใส่ของตีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมจีบนะคะทุกคนนะคะ โอ้อันนี้จะเป็นซี่โครงหมูย่างนะคะซี่โครงหมูแล้วก็ย่างนะคะ นะคะไปกินข้าวด้วยกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะมาเลยนะคะมากินด้วยกันเลยนะคะวันนี้ไม่มีผักนะคะวันนี้นะคะไม่มีผักนะคะนะคะเริ่มกินข้าวกันเลยค่ะแมงเม่ากวนนะสวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะแอมยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านคนก็คลิปนี้ตีก็จะพาทุกคนมากินนะคะ ซี่โครงหมูย่างนะคะพี่โกบ้วนเป็นคนย่างให้แต่ไม่นะคะ <laughs> ก็ไม่ก็ได้กินนะคะทุกคนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้าวอ่าข้าวสวยร้อนๆนะคะนะคะแล้วข้าวเจ้านะคะนะคะกินข้าวกับบรรยากาศแมงเม่านะคะ แมงเม่าออกนะคะฝนตก บรรยากาศฝนตกรินนะคะแต่แมงเม่าออกนะคะ นะคะแมงเม่าออกมาบินเต็มเลยนะคะ ลงถ้วยข้าวตีด้วย อันนี้จะเป็นขนมหมก เนี่ยขนมหมก นะคะแมงเม่าเต็มเลยนะคะมาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะโอ้ย <laughs> นะคะทุกคนมากินด้วยกันค่ะโอ้โหแมงเม่าลง เยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะข้าวกล้วยข้าวตีแล้วเนี่ย มันจะได้กินข้าวดีไหมคะวันนี้ <laughs> แมงเม่าลงเต็มเลยนะคะ รีบกินรีบไปเก็บแมงเม่าไว้ไม่กลัวนะคะ อือหือ แมงเม่าเยอะมาก วันนี้ไม่มีผักนะคะวันนี้ กินแต่เนื้อกับข้าวล้วนๆนะคะ แห้งกระดูก อันนี้แห้งกระดูก ไปกับบรรยากาศแมงเม่า ใต้ดอกไฟแมงเม่าเลยมากวน แมงเม่าเยอะมาก แมงเม่ากำลังบินมาเยอะเลยนะคะ ฝนตกซอนๆแมงเม่าก็ลงค่ะ <laughs> บินจับตี เนี่ยเขาค่อยเข้าแล้ว ดู ไต่เลย เขาค่อยแก่ตีแล้วเนี่ย เอาไปคั่วกินอร่อยมากเลยนะคะแมงเม่าเนี่ย เอาไปผัดคั่วกิน คั่วใส่ตะไคร้นิดๆนะคะ แมงเม่าบินเต็มเลย อร่อยมากเลยค่ะ แมงเม่า <laughs> พี่ๆน้องๆ <laughs> ทำคลิปไปด้วยหัวขอยแมงเม่าไปด้วยเนี่ย <laughs> ไป โอ้ บินมาตอมตุยเต็มเลย แมงเม่าเยอะมาก ฝนกำลังหยุดตกมันก็เลยออกมานะคะ ดูค่ะ มันลงน้ำจิ้มตีแล้ว มันเป็นข้าวสวยนะคะ โอ้มีแต่แมงเม่า <laughs> กินข้าววันนี้ แมงเม่าเยอะจริงๆ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ แมงเม่าลงนะคะแมงเม่าตอม <laughs> กินไปด้วยเก็บแมงเม่าไปด้วยนะคะ <laughs> นะคะ เหม่าเต็มเลยนะคะ <laughs> บรรยากาศแมงเม่านะคะแมงเม่ากินด้วย <laughs> แมงเม่าตอมเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศบ้านๆเลยนะคะ บรรยากาศบ้านเรา วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะโอ้ยแมงเม่านะคะทุกคน <laughs> ทั้งกินทั้งไล่แมงเม่าไปด้วยนะคะ <laughs> บรรยากาศวันนี้สุดยอดนะคะ <laughs> ทั้งฝนตกแล้วก็แมงเม่าออกนะคะเอาเก็บไปคั่วนะคะทุกคนเก็บไปคั่ว <laughs> แมงเม่าเต็มถาดเลยนะคะ ตอมทั้งหัวตอมทั้ง จับเออเจ็บทั้งหัวเจ็บทั้งหัว <laughs> ได้บรรยากาศสุดๆนะคะ นะคะแมงเม่าตอม <laughs> ลงถ้วยผมลงถ้วยน้ำพริกแล้ว แมงเม่าตอมผมนะคะ โอ้ย <laughs>
มัน
แมงเม่าออกเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กบอ้วนเก็บขั้วพรุ่งนี้ ลงถ้วยน้ำพริกอีกแล้วจะไปลงทำไม เอาค่ะทุกคนกินด้วยกันค่ะ กินไปด้วยเก็บแมงเม่าออกถาดไปด้วยนะคะ
ครับผม
โอ้ยกินไปด้วยเก็บแมงเม่าออกไปด้วยนะคะ <laughs> เอากระมังใส่น้ำมาวางไว้เอาไปทิมเมียนทิมให้ปลากินมาวาง
เออ
เอากระมังน้ำมาวางลงตัวนี้ให้แมงเม่าลงไป
มาลง
ลง
ครับ ครับ เทียนใหม่เลย
ตัวนั้นแหละดูตัวนั้น
ไปละ โอ้ยหมดเจ็บไปเลย
โอ้ยพี่น้องมีแต่แมงเม่า <laughs> จะกินยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ย เกือบคว่ำแล้วนะคะ แมงเม่าเต็มพาเลย แมงเม่าเยอะเลยนะคะ หัวขนตัวเองไปด้วยนะกิน เก็บแมงเม่าออกไปด้วย กินทั้งเก็บแมงเม่า แมงเม่า เนื้อมันติด ติดหนึบไปหมดโอ้โหเนี่ยติดอยู่ตรงนี้เยอะเลย เก็บไปให้ปลาที่หนองกินน่ะ <laughs> แมงเม่าออกเยอะปีนี้เห็ดเห็ดเห็ดโคนน่าจะออกเยอะเหมือนกันนะปีนี้ แมงเม่ามันจะตัวใหญ่ มีทุกอย่างเลยนะคะทั้งปูทั้ง <laughs> ทั้งปูทั้งแมงเม่านะคะฝนตกมาแล้ว แล้วก็มากิน นี่ค่ะขนมหมก ทำเองกินเองห่อเองนะคะห่อเองกินเองนะคะ <laughs> ขนมหมก
ไม่รู้ว่า
นี่ค่ะ อร่อยว่ะ
ไม่เอาเลย
ห่อไม่สวยนะคะ <laughs> ตามภาษาตีแล้วนะคะ
อืม ตำมะกอก โดยที่
หนึ่งหนู ตกลงจานนี่ติดตรงนี้เลยนะคะ กินได้นะคะแมงเม่าเนี่ยเอาไปคั่วกิน ถ้าได้เยอะๆไปคั่วกิน ถ้าจะให้พูดก็เป็นปวกอะเป็นปวกเป็นแม่เป้เป็นแม่แม่แม่เป้งของปวก หรือเขาจะเรียกว่าแม่นางหรือเปล่าแม่นางปวกหรือเปล่า แล้วก็คลิปนี้ตีก็คงขอจบเป็นแค่นี้นะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ